ไตรลักษณ์ advance นะ เรามา advance กฎธรรมชาติ ไตรลักษณ์นี่ก็เป็น กฎหนึ่งของธรรมชาติ ที่ทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎ ทุกๆอย่างที่เป็น ที่เราเห็นที่เราได้ยินได้ฟังที่เรารู้จักมันนั่นแหละ ทุกอย่างที่เราสัมผัสมันได้ ก็คือ สังคตะ ธาตุทั้งหมด สังคตะธาตุสังคตะธรรมทั้งหมด ตกอยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณะ ไตรลักษณ์ ก็มีอนิจจังทุกขังอนัตตา แต่ตอนนี้เราจะมา advance นะ อนิจจังทุกขัง อนัตตา เมื่อวานนี้ก็พูดถึงเรื่องของทุกข์ ก็ คือเรื่องทุกข์ว่า ทุกอย่างมันก็ เป็นทุกข์ทั้งหมดสังเนี่ย สังขารทั้งหลายเป็นทุกข์ สังขารนี่หมายถึงว่าสังขาร ไม่ใช่สังขารปรุงแต่งนะ สังขารทั้งหมดอะทุกอย่างทุกสรรพสิ่งเนี่ยมันเป็นทุกข์ทั้งนั้นแหละ นะ เพราะว่ามัน อยู่ภายใต้กฎไง ทีนี้มันเป็นทุกข์ได้ยังไงอ่ะ บางคนก็ ไม่เข้าใจนะ อย่าง อนิจจังนี่ก็เข้าใจได้นะว่า ทุกๆอนุภาค ทุกสรรพสิ่งทั้งหมดทั้งสิ้น ล้วนเปลี่ยนแปลง มันไม่เที่ยงมันเปลี่ยนแปลงไปตามกฎของธรรมชาติและกฎของอนิจจตาอนิจจัง นะ ทีนี้ด้วยความที่มันเปลี่ยนแปลง นะ ไอ้สิ่งที่มันถูก อนิจจังทำลายมันเนี่ย ให้มันเปลี่ยนเนี่ย ไม่ใช่ว่ามันจะต้องอยากเปลี่ยนนะ เหล็กเนี่ย เวลามันเป็นสนิมนะมันไม่ใช่มันอยากเป็นสนิมนะ แต่ว่า มันถูกกฎธรรมชาติจะต้องเฮ้ยจะต้องเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงไปผุกก่อนไปอย่างเงี้ยนะ อนิจจังก็ทำงาน ในการที่มันทนต่อสภาพของเนี่ยเราเรียกว่าทุกข์ ทุกข์ไม่ได้แปลว่า ทุกข์ทรมานอย่างเดียวนะ ทุกขตาเรื่องทุกข์เนี่ยมันเป็น ทุกอย่างมันเป็นทุกข์หมดเพราะมันต้องเปลี่ยนแปลงหมดแล้วมันต้อง คือพยายามที่จะ ฝืนกฎให้ได้ จะต้องอยู่ให้ได้ต้องไม่เปลี่ยนแปลงให้ได้ นี่แหละ มันก็คือ เป็นทุกข์มันทุกข์ ทุกข์กว่าความที่ว่า มันต้องทนต่อสภาพ ของความที่มันต้องเปลี่ยน มันทนได้ยากนะ ทนยากมากเพราะว่ากฎ อนิจจังนี่มันมาเต็มๆยังไงก็ สู้ไม่ได้หรอก มันเป็นกฎของธรรมชาติ ทีนี้ เราไปดูว่า นักวิทยาศาสตร์เนี่ย เขาก็พยายามนะ เห็นไหมฝืนกฎ สองพี่น้องตระกูลไลท์เนี่ยที่สร้างเครื่องบินนะ ลองผลิตเครื่องบินสร้างเครื่องบินดูนะ เขาพยายามเนี่ยคนเนี่ย ทำยังไงถึงจะบินได้เหมือนนกนะ แต่คนเนี่ยมันบินไม่ได้ แต่ทำไงถึงจะบินเหาะไปได้อะไรเงี้ย ก็พยายามจะฝืนกฎแรงดึงดูดของโลกเนี่ย เขาก็ advance ศึกษาขั้น advance นะ ศึกษาดินน้ำลมไฟนี่แหละไม่ได้ศึกษาอะไร ก็ศึกษา จนกระทั่งรู้ว่าโอ้ การที่ทุกอย่างมันต้องตกลงมา เป็นโลกนี้เพราะว่ามัน มีแรงดึงดูดของโลก แต่ว่าเราจะทำยังไงถึงจะ ในโลกมันมีอากาศอยู่เนี่ยทำยังไงถึงจะ มันมีอะไรไหมที่มันลอยอยู่บนอากาศได้อย่างเช่นบอลลูน เขาก็สร้างบอลลูนขึ้นมานะ แล้วก็ลอยขึ้นไปควบคุมบอลลูน ท้ายก็มาสร้างเป็นเครื่องบินได้ เขาฝืนกฎธรรมชาติแต่การที่มันฝืนกฎของธรรมชาติมันเป็นไง เครื่องบินบินนี่โอ้โห ต้องใช้พลังงานเยอะมาก สิ่งแวดล้อมนี่โอ้โห มันทำลายสิ่งแวดล้อมเยอะ เนี่ยตรงเนี้ย มันมีผลนะมันต้องเสียทรัพยากรไปมากมาย ทรัพยากร พลังงาน สิ่งแวดล้อม ที่ต้องแลกมากับการที่ คนเราจะบินได้ไปนั่งอยู่บนเครื่องบินได้ เราอย่าคิดว่าเครื่องบินบินโอ้อย่างนี้มันเราเห็นทุกวันไง อิทัปปัจจยตามันพัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะมีสิ่งนี้ก็มีสิ่งนี้เพราะมีสิ่งนี้มีสิ่งนี้เพราะมีสิ่งนี้มีสิ่งนี้ เพราะธรรมชาติเป็นอย่างนี้มันจึงเป็นอย่างนี้ได้ เพราะมันมีอากาศใช่ไหม อากาศมันมีอะไรที่ลอยอยู่บนอากาศได้ นะ มันก็ต้องคิดไปเลยอิทัปปัจจยตาก็ทำงานไปเลย ฉะนั้น ตรงนี้เนี่ย มันก็ทำให้ นักวิทยาศาสตร์ ฝืนกฎไปได้ เหาะได้ งั้น เราก็มาเรียน กฎของไตรลักษณ์ขั้น advance เนี่ย แล้วเราก็ไปเรียนรูปนาม กายใจนี่ ขั้น advance เหมือนกัน ก็คือ advance เพิ่งนำไปใช้ ซึ่ง ความมั่งคั่งด้วยขันธ์ห้าอย่างเงี้ย เลยต่อไปนะ เขียนอยู่แหละแต่ว่าก็ไม่มีเวลาเพราะว่า ตอนนี้เวลา มาสเตอร์นี่ มันน้อย ไม่ใช่เวลาเหลือน้อยนะ คือว่า ต้องทำงานให้ทัน ทำงานให้ทันกับพวกเราแหละ ก็ เราจะ advance ยังไง กับ กฎไตรลักษณ์ อย่างเหล็กอย่างเงี้ย มันต้องเปลี่ยนแปลงมันต้องเปลี่ยนแปลง ทำยังไงถึงมันจะเปลี่ยนแปลงช้าลง หรือไม่เปลี่ยนแปลงทำยังไงได้ไหม มันนี่เราก็มาศึกษานักวิทยาศาสตร์ก็ศึกษาอ๋อ เหล็ก มันเกิดออกซิเดชันเราออกซิเจนกับออกซิเจนในอากาศใช่ไหมไอตัวเหล็ก อ๋อมันเกิดเป็น ออกไซด์เกิดอะไรขึ้นมาเยอะแยะเลยนะเขาก็ใช้ น้ำมันมาทาเหล็ก เพื่อที่จะให้มันไม่ทำปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศ หรือให้มันอยู่ในสุญญากาศนี่ ผมก็อยู่ได้นานทนเนี่ย แต่เหล็กที่มันไปอยู่ในใต้ ทะเลน้ำเค็มอย่างเงี้ย มันก็สนิมกินเขอะเลยนะ ว่าเล่มหนึ่ง มีเหล็กสองตะปูสองอันเนี่ย อันหนึ่งเรา ทาน้ำมันไว้อย่างดีชโลมน้ำมันไว้อย่างดีแล้วเก็บไปในที่ที่มันเหมาะสมหน่อยนึงเนี่ย อีกอันหนึ่งเอาไปแช่น้ำเค็ม เนี่ย เหมือนเรือ อะไรนะเรือ ที่จมอ่ะใช่ไหม พอนานๆนานๆเข้าสนิมก็กิน <laughs> ทีนี้ เราก็มาดูอ่ะไอ้ตะปูสองตัวเนี่ย เอา เขาหยิบขึ้นมาเอาไปเอาสักปีหนึ่งก็พอ ปีเดียวเนี่ยโอ้ไอ้เหล็กตัวนั้นโอ้โห มันแทบไม่เหลืออะไรแล้วเพราะสนิมมันกินเข้าไปลึกมาก ไอ้ตัวนี้ไม่เป็นไร ก็มันฝืนกฎได้โดยมันมีสิ่งมาปกป้องโปรเทคมันไว้ นี่แหละ ทำไมถึงเราจะฝืนกฎธรรมชาติได้ ทีนี้ฝืนกฎธรรมชาติตรงนี้ พอฝืนเสร็จแล้วเนี่ย เราประยุกต์รูปนามขันธ์ห้าไตรลักษณ์ ให้ทำงานแบบนี้แบบนี้แบบนี้เนี่ย พลิกแพลงไป พอเราพลิกแพลงไป พอเราสำเร็จแล้ว สุดท้ายเนี่ย เราก็ต้องไป ชดเชยให้กับกฎของธรรมชาติ ชดเชยให้กฎแห่งกรรมใช่ไหม บางทีเราอาจจะต้องเหนือกรรมไว้ก่อน เราต้องหยุดการส่งผลของวิบาก อาจจะเป็นด้วยความว่างหรือด้วยความที่ ฌานญาณอะไรต่างก็แล้วแต่นะ การเข้าฌานการอะไรแล้วแต่ นะสติ MSR ว่างอะไรต่างๆเนี่ย พอเราทำได้ทางโลกไปแล้วเนี่ย ขณะที่เราจะมาชดใช้ กฎธรรมชาติ ฉันฝืนกฎธรรมชาติตรงนี้หน่อยนึงฉันประยุกต์กฎธรรมชาตินี้หน่อยนึง ฉันประยุกต์ เรื่องอนัตตาไปนิดนึงประยุกต์ทุกขังไปนิดนึง ประยุกต์ เวทนาไปนิดนึงประยุกต์สังขารการปรุงแต่งไปหน่อยนึง ฉันมาชดเชยพอเราจะชดเชยปุ๊บช่วงนั้นเราสำเร็จในทางโลกไปแล้ว พอเราจะมา ชดเชยตรงนี้ กรรมต่างๆวิบากต่างๆทั้งหมด เราก็ว่างไปแล้ว อ้าว ว่างไปแล้วจิตบริสุทธิ์ไปแล้วใช่ไหม เข้าสุญญตาไปแล้วไม่ใช่เข้านะคือมันเป็นสภาวะสุญญตาไปแล้ว ความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนมันไม่มีแล้ว สักกายทิฏฐินี่ นะ ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นตัวตนอ้าวตัวตนไม่มีซะแล้วหายไปแล้ว งั้น ทุกคน ไม่ต้องทำอะไร มีหน้าที่สติ MSR ว่างสติ MSR ว่างไว้ นะ แล้วพอเราว่างนะพอจิตมันพลิก มาเข้าใจ ในรูปนามขันธ์ห้า แล้วมันสลัดออก พลิกจิตไปดูเห็นมันเห็นจิตที่ว่างบริสุทธิ์ตรงนี้ ไอ้จิตที่บริสุทธิ์ตรงนี้ มันเป็นธรรมชาติที่เดิมเดิมเดิมแท้เลยเป็นธรรมชาติเนื้อเดียวกันหมดเลย นะ ไอ้จิตบริสุทธิ์ธาตุรู้บริสุทธิ์เนี่ยมันเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยนะ แต่ว่ามันรู้หมด ถึงได้รู้ได้หมด เป็นเนื้อเดียวกันหมดรู้หมด ตรงนี้ก็ ให้พวกเราเนี่ย ไม่ต้องคิดอะไรมากเนี่ย ไอ้เรื่องการฝืนกฎไอ้เรื่องต่างตรงเนี้ย เดี๋ยวทุกคนน่ะ จะเข้าใจเองแหละว่า มันฝืนได้เหรอไอ้กฎธรรมชาติกฎไตรลักษณ์เนี่ยโอ้โห มันจะฝืนได้ยังไง มันจะพลิกแพลงไปได้ยังไง ขันธ์ห้ามันจะพลิกแพลงไปได้ยังไง ตรงนี้เนี่ย มันต้อง ฟังเฉพาะกลุ่มของพวกเราเพราะว่า ถ้าในพุทธศาสนาเนี่ย โอ้ยไม่มีใครฝืนกฎแห่งกรรมไม่ได้หรอก โอ้ยไม่มีใครฝืน กฎของธรรมชาติไปได้กฎของความเปลี่ยนแปลงต้องเปลี่ยนแปลง ใช่มันต้องเปลี่ยนแปลง แต่เราให้เปลี่ยนแปลงช้าหน่อยได้ไหมล่ะ กฎแห่งกรรม ใช่ กำลังจะเข้ามาแล้วเนี่ยกรรมกำลังจะตามแล้วเอ้า ฉันหลบก่อนได้ไหม ชะลอก่อนได้ไหม หนืดหน่อยได้ไหม มันมีวิธีการหลายอย่างอยู่เหมือนกัน วิธีการแบบนี้เขาทำกันมานานมาก แต่ขั้น advance ระดับใช้เครื่องไม้เครื่องมือแบบเรา ยังไม่มี ก็ถือว่าพวกเราโชคดี โชคดีกันทุกๆคนนั่นแหละ งั้นก่อนที่เราจะได้ advance กันนะ ก็ สติไว้นะเอาว่างนะก่อนตอนนี้นะปัจจุบันขณะตรงนี้ นั่งสมาธิ พลังกับคุณจะทำก่อนนะ เชิญ น้องกุศล ทุกคน ก็ มาสเตอร์ก็พูดไปได้เยอะนะ เรื่องของการ เรื่องของกฎธรรมชาติพอเรามาลงลึกแล้วนี่ บางคนก็ คิดว่าตัวเองเราเข้าใจไปแล้วไง อ้าวแต่พอเอาเข้าจริงแล้วนี่ มันยังเข้าใจด้วยความคิด เข้าใจแบบชาวบ้านเขาเข้าใจกัน นะ ทุกข์ก็คือความเป็นทุกข์ และต่อไปที่ถ้าเราจะมา advance ใช้เราก็ต้องเข้าใจ ด้วยสภาวะนะ คือว่า เดี๋ยวเราจะรู้เองนะเรื่องไม่แต่เรื่องของทุกข์เรื่องอริยสัจสี่เนี่ย อธิบายเรื่องของทุกข์ ได้เป็น อย่างดี แต่เชื่อไหมว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทุกข์เรื่องของเหตุแห่งทุกข์ ความดับทุกข์อะไรต่างๆทั้งหมด เอาจริงแล้ว มันไม่มีข้อไหนที่พูดถึงบุคคล เลย คือไม่ได้กล่าวถึงบุคคลเลย ไม่ได้กล่าวบุคคลไม่ได้มีบุคลาธิฐานอะไรต่างๆไม่มีทั้งนั้น คือ มันไม่มีอ่ะมันไม่มี ผู้ทุกข์ไม่มีผู้ก่อเหตุทุกข์อะไรต่างๆมันไม่ได้ว่าใครคนไหนมันไม่มีหรอก คือมันเป็น อะไร มันเป็น ลักษณะของ เป็นนามธรรมเป็นเรื่องของนามธรรม ทุกข์นี่ที่จริงแล้วมันก็ แล้วถ้าเกิดว่าเราทุกข์เนี่ยที่จริงมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม ทุกข์มันก็ อยู่ในรูปนามขันธ์ห้าเพราะขันธ์ห้ามันไม่ใช่เรา จริงๆแล้วเราเข้าใจแล้ว ทุกข์มันก็ลอยๆอยู่ คือว่า สรุปแล้วทุกข์มันก็คืออาการที่กิเลสตัณหาทั้งหลายนะ มันโผล่ขึ้นมาถ้ามันดับไปเมื่อไหร่เนี่ยนะ เราเรียกว่าความดับทุกข์เนี่ยใช่ไหม พอดับเข้าไปเนี่ย มันไม่มี มนุษย์หรือเทพเทวดาที่ไหนนะ ที่ทำให้มันดับ ใช่ไหม คือมันเหมือนกับว่า จิตเราเนี่ยมันได้อบรม ได้ฝึกฝน ได้เข้าใจ มันหยุด สายเกิดหยุดทางไม่ให้มันเกิดขึ้นมา ของ กิเลสตัณหาอุปทานทั้งหลาย มันก็ไม่มีทุกข์ไม่ได้เกิดทุกข์ ไอ้ตรงนี้ ก็ อาจจะต้องอธิบายอีกทีหนึ่งเนาะ อริยสัจสี่เนี่ยเราลองดูว่า พระพุทธเจ้าสอนเรื่องของทุกข์เรื่องของเหตุแห่งทุกข์ เรื่อง ความดับทุกข์ วิธีให้ถึงซึ่งความดับทุกข์เนี่ยเรื่องของมรรค สัมมาทิฏฐิต่างๆนะสัมมาทิฏฐิสัมมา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 สมาธิสัมมาอาชีวะสัมมาปะอะไรต่างๆทั้งหมด คือสัมมาสัมมาคือความคิดถูกเห็นถูกความคิดเห็นที่มันถูก ตรงนี้ ถ้าเราคิดเห็นถูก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 มันก็ไปดับทุกข์เองแต่ทุกข์นั้นมันก็ไม่ใช่ตัวเราอีก ท้ายนะ อ่ะมันก็จะวกวนนิดนึงอ่ะอันนี้ให้ขึ้นมาสักสองคนวันนี้เชิญนะเวท
เจ้าค่ะ